อ่าตอนนี้เรา ทีมงานได้ทาสีเสร็จแล้วนะคะทาสีเสร็จแล้ว ตอนนี้เราเริ่ม เอ่อทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดละ เริ่มทำความสะอาดช่วยกันนะคะ เดี๋ยว มีเกียงถูกสีไหมเนี่ย มีเกียงมีเกียงถูสีไหมเนี่ย เออช่วยกันทำความสะอาดก่อนนะคะตอนนี้เคลียร์นะคะเคลียร์ทำความสะอาด ทาสีเสร็จแล้วนะคะทาสีเสร็จแล้ว ทาสีเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราเริ่มทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดเอ่อ พื้นนะก็เคลียร์ ของออกข้างบน เดี๋ยวน้องวินกำลังไปเอาสายยาง ต่อสายยางก๊อก นะทำความสะอาดกันค่ะตอนนี้ ทำความสะอาดทาสี เดี๋ยวล้างพื้น อืมเดี๋ยวล้างพื้น ทำความสะอาดทาสีช่วยกันนะคะช่วยช่วยกัน โรงครัวเราจะได้สะอาดนะคะตอนนี้ เก่งมากเลยลูกเออเก่งมากลูกช่วยกันเดี๋ยวจะ หาอะไรขูด สี หน่อย เออบ๊อบบี้มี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 เกียงมีเกียงไหมลูก จะจะจะขูดสีออกซะก่อน มันไม่ใช่สีนี่สิมันเป็นสีน้ำมันใช่ไหมอันเนี้ย
สีน้ำมันใช้น้ำมันสดและชุบผ้า
ใช่ ชุบชุบผ้าน้ำมันสนชุบผ้าใช่ไหม เออเอาเออเคลียร์สีเสร็จก่อนนะเดี๋ยวเราล้างพื้นที่เดียวเลย
นี่เสร็จก่อนแล้วก็มาเคลียร์นี่เคลียร์สี
เออเออเขียนเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์สีนะครับฝาดอ่าก่อนนะเดี๋ยวเราจะขูดสีนะคะ ใช้เอ่อ ผ้าชุบ อืม
ฝากรวมกันเลยผมรวมกันเนี่ย
อืมอ่าสมจิตใช่ไหมไหนเนี่ยสมจิตเนี่ย
ป้ามานี่ก่อนนะ
ป้าสมจิตรู้ป่ะ รู้ป่ะว่าทำเนี่ย
ไหนอะเรามันมานี่ดิ
เออป่ะ
เรียกมา
เราเรียกมาเดี๋ยว
ได้คลิป
ใครไปเรียกวะ
ไปดิ
เอาสมจิตมาช่วยเช็ดไอ้นี่ก่อนเนี่ยถูไอ้นี่
เกียร์ขูดไม่ออก
เออ มันเกียงออกไหม ป้าว่าเกียงป้าว่าอย่างนั้นน่าจะออก
ไม่ออกต้องเลยนี่เดี๋ยว
ออกไหม
เอาทินเนอร์ ไม่ออก
ใช้ทินเนอร์ดีกว่าชุบดีกว่าเนอะ เอาทินเนอร์ดีกว่า ใช้ทินเนอร์ถูดีกว่า โอ้น่ารักนะเหมยอิงเขาก็ช่วยนะเนี่ยเหมยอิงเนี่ย
ลงดินเลยเนี่ย
<laughs> นะคะช่วยๆกัน หลิงด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเศษผ้าแม่เดี๋ยวขอทินเนอร์ก่อนช่วยกันถูสีดีกว่า ลูกเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องนี่เดี๋ยวจะถูสีออกก่อน
กวาดกวาดก่อน
กวาดให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวถูเอ่อผ้าชุบเอ่อ
กวาดก่อนแล้วก็เอาผ้าชุบ ไม่ยังไม่ต้องราดน้ำแม่เอา
เอา น้ำมันก็ได้
ทินเนอร์ล้างก่อนก็ได้
ไม่เอาสายยางมาฉีดฉีดฝุ่นฉีดอะไรออกไปก่อนนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันไม่ได้ไง
เหรอ
เออเราต้องเอานี่เสร็จก่อนไงป้า
อ๋อ
ต้องต้องเอาไอ้ไอ้สีน้ำมันออกก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ปัดอีกทีนึงคราวนี้ก็ล้างเลยจบเลย เดี๋ยวขอทินเนอร์เขา
กวาดกวาดฝุ่นออกก่อนแล้วก็
ทำสีออกแล้วก็ค่อยล้าง
ใช่ใช่
มันถึงจะจบ
เนอะ เออเนี่ยเนี่ยเขาเปิดไอ้นี่ให้แล้วเดี๋ยวขอเศษเศษผ้าแม่ได้ผ้าที่เนี่ยที่ใช้อ่ะ ขอเศษผ้า ขอเศษผ้า นะคะเดี๋ยวเราถูเอ่อ สีคราบสีออกก่อนนะคะถูคราบสีออกก่อน คราบสีออกก่อน นี่เราทาสีหมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เก็บทำพื้นแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะเคลียร์ ให้สะอาด ที่หน่อยก็เช็ด ชั้น นะคะกดลำโพงนะคะลำโพง ชั้นลำโพง เปียกเปียก เปียกบอกบอกไม่ทันให้ให้หาเศษผ้าดิ เศษเสื้อผ้าเสื้อยืดเนี่ยเดี๋ยวมาถูสีนี่ก่อน เพราะว่าเอ่อบ๊อบบี้เอานี่มาให้แล้ว ทินเนอร์แล้ว บอกขอแม่ตัดขอเศษผ้าหน่อยเสื้อยืดอ่ะ ถูพวกคราบสีเรื่องกันออกไหม ออกไหมลูก ออกนะออกนะ ออกนะเออออก โอ้โห ใช้ผ้านี่เลยเหรอ นี่ผ้ามันเช็ดถาดนะ นี่มาเช็ดไอ้นี่นะ ถูน้ำยานะเออ เออบอกแม่เอาเสื้อยืดเดี๋ยวมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆไม่ไม่ไม่เอาพื้นใหญ่ ตัดไอ้ชุดน้ำยานี่ทินเนอร์มาทาเอ่อถูสี
อ๋อไปไหน
ครับพี่เดี๋ยวผมช่วยทำ
เออเอาหาหาผ้ามา ผ้าแห้งมาแล้วก็ ไปเนี่ย
ทำความสะอาดกันก่อนนะคะอันนี้ จิตอาสาเราได้ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เสร็จแล้วเรากำลังเคลียร์พื้นนะคะ เคลียร์พื้นให้ให้มันสะอาดนิดหนึ่งเพราะมีจะมีสีเอ่อน้ำมันที่ร่วงนะคะร่วง หยดหยด บางจุดนะคะให้เกลี้ยงก่อนแล้วเดี๋ยวจะ นี่อีกทีหนึ่งทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ โยโยไปเรียกสมจิตให้หน่อยดิ เรียกสมจิตมาลงครัวหน่อยดิ มาช่วยเช็ดทินเนอร์หน่อยเร็ว อืมแล้วค่อยเช็ดถูไป เดี๋ยวเราต้องมีสมคุณสมจิตด้วยงั้นเดี๋ยวงานไม่เสร็จไง อืม
มีมีเหล็กได้ได้
อยู่ไหนครับพี่ ก็ผมอยู่
มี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 
เอาตะเกียงขุดง่ายกว่าเหรอ
อืม
ไม่มันต้องใช้ทินเนอร์ลูกก่อนแล้วค่อยเอาอันนี้
งั้นพี่
ไม่งั้นใช้ไม่ออก
พี่พี่
มันเหนียว
พี่แซะก็ได้เดี๋ยวผมถูให้
ออกไหม
ไม่ออกครับ
เบาๆถูเบาๆแล้วก็
เนี่ยนะ
เออเออเนี่ยพื้นพื้นน้อยๆนะไม่ต้องพื้นใหญ่หรอกเพราะว่า ทุบทินเนอร์ถูตามจุด